ฮะ
ไว้ทีหลัง
เหรอ
ค่อยลืมบอกให้ย่าเอาขึ้นรถไปลืมอยากย่าขึ้นรถเลยนึกออก
เอาอะไรขึ้น
ถั่วต้มถั่วต้ม
โอ้ยมันไม่ได้เวลากิน
นั่งกินในรถไง
เมารถจะกินได้ยังไง
อ่ะคนอื่นไง
คนอื่นเขาก็ไม่กิน
เมารถเมายาเนาะ
โฮมติบข้าวเอามา
นิตยาไง
นิตยาก็นั่ง
มาค่ะ
ซื่อๆอยู่นั่นแหละ
เอา
ไม่มีใครตีนขี้แล้ว
โอ้
แซ่บนะ
เพื่อนว่า เราว่าคือเราเป็นแต่แซ่บที่มันหอม
มาแม่ปัทบ้าน
อืม
อันนี้ของฝากจากย่าพาว่ะ
เอาผักแล้วยาพา
เอออันนี้ละ
มืดมากินข้าวอ่ะย่า มืด
นี่ละของแซ่บ
มันไม่กิน มันเหมย
มันไม่ขับรถ
เพราะเขามันก็ย่อ
ตอนดึกก็มาหากินคือเขา
เออเขาทำเด็ก
มันก็ย่าไม่ละกินไข่ก็ได้เพื่อก็ได้
มันมาก็ไม่มีแก๊สไม่มี
น่ะ อืม
ไข่ก็ได้เพื่อก็ได้ไม่เลยกิน
อร่อยฮะ
แก๊สไม่มี
แล้วก็ให้แกไปเอาเนื้อ
เออ แต่พวกนี้ เขาแค่ให้มันกิน
ไม่เลยกินมั่ง มันไม่ได้ยากหรอก
จางจังเลย เป็นซิมบูดจังวะ
อะไรจาง อะไร ป่นนะบ่
แจ่วอืม
อ้าวบัก น้ำมนต์วะ พอเอ๊ะเข้มเอ๊ะจางของมันเลยบ่เนี่ย
เปรี้ยวกับป้ากิน
แกงไข่เข้มเหรอ
เปรี้ยวกับป้าชอบกิน
อืม
รสจัด นิดนึง
เออมันจาง เมื่อกี้เนี่ยมันบอกเอาไปร้านเอาไปเอไหม มันว่าแล้วไปเอไม่เห็นได้มันว่าเพลอกับเฮาทั้งผี มันเพลาทั้งผี
แต่สำห
คอยกับเฮาทั้งนั้น
รับก็เนี่ยพอดี
อืม
หลานเขาก็กินแทนทำไม มันจะกินข้าวมื้อเช้าก็ตื่นนอนแล้วมาแล้วยังไม่ทันได้ป้อนข้าว
มา
กินมะขามส้มแล้วกินกินกินไป
มา
มันที่กินข้าวหรือกินผลไม้
ส้มมันเหรอมันส้มก็กินสีดาแต่มันตื่นมาแล้วมันหิวนะ
อืม
โอ้กระเป๋าหนัง
มันไม่ป้อนข้าว
พี่สาวพี่สาว
หนังยิงแข็งปกเลย
เว้นตาถ้าเอาพี่นี่ก็เว้นตาเท่าเลยโอเค
อืม อืมซื้อมาใส่ไข่รูปไปซื้อ
มา
มีแว่นใส่จาน
มา เว้นก็ตัดแพงจ้ะ ของปัจจุบันนี่6,000เท่าไหร่วะ
7,000
อืมเจอห้ามอืม
เออเขาไม่ได้เงินซื้อหรอก 300-400
เขาก็คิดว่าสี่ห้า
มันก็ 350ของเขาก็
เขาก็คิดว่า400-500
400กว่า
อืม
นี่ไงก็ไปถามย่าดูสิว่า
ก็
นั่นแหละเขาก็
400 กว่ามั้ง
มันจะเอาให้แพงกว่านี้อีกเนอะย่าเนาะ
เออฮะ เออเป็นหมื่นพุ่น
ค่อยบอกว่า
อันเนี้ยกองแสงเวลาออกแดดอ่ะมันจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนะ
เออนี่ก็กองอืมอืม
อืม
ก็จะบอกว่าไปตัดถูกๆเองเหรอเขาก็คิดว่า400-500เนาะ
ว้ายังถูก
อืม
มีคนตัดตั้ง50,000นะบอกให้
เหรอ
เออที่วัดก็30,000ตัด
อืมแพงผม
เอ้ยแว่นสายตา
ของค่อยที่350ค่อยตาค่อยเตือน
เห็นไหมมันพูดโน่นพูดนี่จนหนูรำคาญหนูจะไม่เอาแล้วนะเห็นไหม
อืม มา
หนูก็ยังจะหนีเอา
ก็จะไปตัดแบบเจ้าเลยยาชิ350นั่นแหละ
ถ้าไปแบบนี้มันต้องไปร้านท็อปเจริญ
ไปร้านไหน
อืม
ร้านท็อปเจริญไม่มี 200-300อ่ะ
ไปร้านค่อยไปนี่แหละ
อืมไปร้านย่านี่แหละ
ตะกลม
เออ
อืม350
เราพอใช้ได้ก็พอเนาะ
ถ้าไปนะ ถ้าไปนะมันพูดเราหวานล้อมเอาจนตัดค่อย
อืม
อืม
บอกอะมีไหม
แพงเผิง
ราคาถูกที่สุดเนี่ย4-5 พันนะค่อยว่า
อืม
ไม่ได้เนาะ
มันมีอยู่ที่7,000
โบกนั้นโบกนี้
พูดจนแบบ
อร่อยเข้ากันได้ดีเลยนะ ป่นที่รอ
มันจะกินน้ำมันอยู่เป็นจะกินผัก
กินไม่เยอะ
อืม
มันจะเชื่อม
มันจะเอาแต่ผัก
หมดแล้วจ้าถ้าไม่มีคนช่วยหมดนะ
หน่อ หน่อไม้ต้มกับอะไรนะหน่อไม้ต้มกับอะไร
บ้าจ้าไปกินเยอะขนาดนี้มันยังไม่อ้วนอ่ะ
เนื้อ
มันกินยาอ้วนไม่ใช่
ป่นที่ล้อน่ะ
มันก็เลยกินเยอะ กลับมากินยาอ้วน
ก็เหมือนค่อยนี่แหละค่อยก็กินยาวิตามินน่ะ
มันก็เลยหิวตอนดึกไงเมื่อวานก็ต้มไข่ไปกิน
นะ
กินยาวิตามินน่ะมันจะหิวบ่อย
กี้ประกันเนี่ยมึกโอ้ยกิบ ที่มาตะแค่เอาแต่ผัก
บ่นที่ล้อแซ่บ
ที่มาตะแคบก็ยังไม่เป็นพี่น้องเอ้ย
เหมือนกัน
คำมีเคยที่
ธรรมดา เรามันคนบ้านๆ
อืม
วุ้นเส้นความแซ่บเลย
อืม
มันเหนียว
พอแล้วพอแล้ว
ซื้อร้านที่เราไปนั่งกินเลยเหรอ
พอแล้ว
ก็ มันชอบวุ้นเส้นเขา
อืม
เอาแบบ เอาดีๆมาก็ได้นะ
เดินตลาดแหละเคยซื้อมากับพี่แอนอยู่
เนี่ย
ในตลาดบัวนอนก็มี50 บาท
อ๋อที่ว่าซื้อวันนั้นที่ว่าวุ้นเส้นร้านนี้อร่อยน่าเหรอ
50 บาท ว้าย มันกระโดด
อยากกินได้กินเลย
ป้าแตนว่าเราเจ้ารถ หาอีมินน้อยอยู่แล้ว หน้ารถตะเกียงโคตรรถพันล่าพอดีน้อยก็เอามา
เจอไหม เจอไหม
เฮ้ยพะแหวอยู่
หายากไหม
อืม
ไปหายากไหม
เขาไม่เห็น
หาว่ามันจอดไม่ได้ รถหลาย
เห็นอยู่หน้าโรงเรียน
อยู่หน้าโรงเรียนแต่ว่าก็มาเห็นนะเห็นมันอยู่มันก็อยู่น้ำตะเกียงนั่นล่ะ
อ๋อ เหรอ
อืม
แต่เก่งคือคนขับรถ
รถไฟฟ้า
เหรอรถคันใหญ่ๆเหรอ
อืม
อืม
เมื่อก่อนเห็นแม่พีลง
ป้าว่า
บ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่เห็นลงแล้วเนาะตอนเช้าเช้าอะ
อืม ป้าว่าโอ๊ยถ้ารถมีหลายช่วยเจ้าอัน หามันสะก้อนพัด มันรถหลายเล็กน้อยก็กำลังเอามา
มันจะดีเจได้
อืม
มันเห็นปลา
อืม
มันตะเกียบมือ
มันไม่เข้ามันนี่ไม่เป็น นี่แต่ย่าว่า แต่โกโก้เยอะเข้าไปในเด้อมันนะ
โอ้เขาไม่เคยไปกกอกอ่ะ ครั้งแรกเหรอ
อืม ครั้งแรกมันตะลึงมันงามมันเปลือมันวาวน่ะ
เออโอ้กกอกงามนะงามกว่าแถวนี้อีก
ไม่ยัง
มันงาม ไปท่าหันท่านี่มัน
เจ้า
อืม
จะเข้า
ยังไม่เจอบ้านหนู
ไปมาแล้วบ้านมะนาวแต่ยังไม่เคยไปบ้านเปรี้ยว
เจอไหม
ฮะ
เจอไหม
แต่ยังไม่เคยไปบ้านเปรี้ยว
สะพานห้ามได้หรอเปียว อ๋อ
ดูว่า
เฮ้ย
โห
อ้อม
เสือเช็คดูแล้วว่า สะพานขาดต้องอ้อมไปนู
เออ้
น
มาก่อน
จาก10 กิโลเป็น60 กิโล
บ้าเหมือนบ้านค่อยพิษณุโลกเลยอะ
อืม อืม ตัดขามันจะ จับ
แล้วเมื่อไรเขาจะซ่อมเสร็จอะ
กันเท่า แก้วก็ดินนะเปียว
อืมอืม
ไม่ฝนตกดุ น้ำท่วม
อืม
เหรอ
เขายกสะพานขึ้นไง
อืม
ถ้าทำเสร็จก็ ใช้ได้นาน ทำไปทีละน้อยแล้วแหละ
แล้วถ้าเกิด
แต่ทางเอาไปได้แล้วตอนเนี้ยน้ำถ้าฝนไม่มาอีกอะ
ไม่แล้วถ้าเกิดช่วงที่ว่าเขาจะไปสัญจรเส้นเนี้ย ก็ไม่ได้ก็ต้องอ้อมไปนู่นเนาะ
ไม่ได้เหรออ๋อ อืม
แบบว่าอ้อมไปใช่อีกสะพานหนึ่งที่เขามีสะพานที่ข้ามได้ใช่ไหม
ใช่ ทางนั้นจะไม่ใช้สะพานเลยทางที่อ้อมอะ
อืม อืม
แต่มันรัดผู้รัดผารัดส่วนยาง
สวยมากเลยอะ
อืม เนาะ
แล้วมันจะข้ามไปทางไหน
มันงาม
อืม
ทางอ้อมอะ
ถ้ามันไม่ได้ข้ามห้วยแล้วมันจะข้ามไปทาง
มันเป็นงาม
บ้านตะเปอะบ้านอันนะ
ไหน
มันตะปืออ๋อ
อืม
ไปทางบ้านตะเปอะเข้าไป
อ้อมแบบพุ่นบ่
จำไว้เนอะ
ออกทางบ้านเมืองแดง
ใครที่ว่ามีหมู่บ้านอะที่ว่าสวยๆอะไปสร้างไอ้ปลูกบ้านแบบว่ามีระเบียง แล้วไปนั่งเขายิ่งชอบมีช่อง YouTube อย่างนี้ด้วยนะโอ้โห
เออ
จริง
ก็เห็นคลิปของเขานะเขาตั้งบ้านอยู่บนภูเขาอะ
อืมมองลงมาเนาะ
อืม บ้านกลางกลางไห้กลางหน้านี่ก็งาม
สวย อืม ไม่มีภูเขานะกกอกเสียดายเนาะ
มาภูเขาอืม
เสียดายเนาะถ้าไม่ได้ไม่อยู่แถวเนี้ยโอ้ป้าดารวยเจ้าอะ
อืม
โอ้ของขายก็เยอะแยะ
อืมรวย
เออ
เละ
มันก็รวย
ขนาด ขนาด
อืมรวยกันทุกคนแหละ
ขนาดค่อยไว้เห็นกล้วยเขายังเสียดาย
รวยมาเนี่ย
เพราะว่าอะไร
เลยสุกเต็มหล่นทิ้ง
ฉีดยามาด้วย
อืม
อยู่ย่าเอ้ย
อืม เออ
อย่าว่าแต่ค่อยเลยคนแถวนั้นก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วขายของ
ยิ่งยาที่ มีคอนโดเลยอ่ะเป็น10หลังตรงนั้นเลย เป็นโฮม
สร้างที่ไหน
สร้างใหม่เลย
เออเป็นโฮม
สร้างใหม่แบบเป็นบ้านเช่าเลย
เป็นโฮมสเตย์ไปเลยบ้านยาที่อะเออ
โฮมสเตย์แล้วบ่ เออ
ใครมาก็นอนบ้านยาที่ใครมาก็นอนบ้านยาที่นะ
เออ
โอ้โห
คนนี้ดูแลดีไง
เออ
ทำโฮมสเตย์บ่
อืม
เออ
ดูแลแบบกันเอง
อืม
<laughs> พอได้กินพอได้กินข้าวกินน้ำ
อันนั้นเริ่มมาเรียกลูกค้าแล้ว
อืม โอ้ยยาเสียบไปเข็มนะ
ดีกว่าเราไปเช่าแล้วทิ้งเลย
อืม
อืม
อันนี้ดูแลอย่างกับครอบครัว
ใช่
เออ
หาให้กินสามเวลารวดเลย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เออ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินหนูนานี่ก็อยู่บ้านค่อย ของหน้า
ใครที่มาใหม่ๆต้องผ่านญาติที่หมดเลย
อืมคือไปบ้านข้ามันเมื่อเดย์ก็อยู่
นะ
น้องเมย์น้องเขาก็อยู่บ้านใคร สาวคน เป็นช่อง YouTube มาใหม่ๆเขาไปอยู่นั่นแล้ว
ญาติต้อนรับหมด
อืม
มันเป็นธรรมชาติมันได้คอนเทนต์ด้วย นั่งคุยกับชาวบ้านจริงๆที่อยู่ในบ้านนั้น
อืม
อืม
ก็เห็นคลิปป้าแล้วเห็นไอ้เปรี้ยวไปนั่งแพ็คของเลย
ท้องใหญ่
<laughs>
ของไอ้มินน้อยนะ
อืม
เฮ้ยสมัยนั้นนะ ไม่ว่าจะอะไร ลุงยกมาให้กินตลอดเลย
อืม
ผลไม้
อืม
เอาให้คนท้องเอาให้คนท้องก็นั่งกินอย่างเงี้ยทั้งกินทั้งแพ็ค
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันได้สัมผัสหมอกเนาะหนาวเย็น
ตอนเช้าเนาะหมอกจะ
อืม
ร่วงแล้วก็ตอนเย็นถ้าฝนตกนะตอนเช้าจะมีหมอกนะย่าเนาะ
อืมตอนนี้มีหม่องแล้ว
มีหมอกยังปะดา
มี2 วันแล้วตั้งแต่ค่อยกลับบ้านไปหมอกเต็มแล้ว
เหรอ เหรอ แสดงว่า อ่าปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ
ขับรถไปนี่เปียกหมดเลยนะ
เหรออืม งานบวงสรวงเลิกปุ๊บไป ไปนอนบ้านญาติดีกว่าสัก2-3 วันนะ
อืม นอนหน้าฝนน่ะ
หน้าหนาวพอดีเด้
เปิดค่อย
เราเพิ่งพูดไปก่อน
อืม
คนน้อยถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ได้มือ เมื่อกี้เขาไม่ได้พาสาวเขาไม่ได้มือสาม
จะไม่รอดคนแบบ ยิ่งปีใหม่นะไม่เห็นหน้าหนูแล้ว
อืม
<laughs>
โอ้ยเกี่ยวอะไรกับเรื่องเนอะ
นี่นะคะต้มแล้วนะคะ
ถ้าละมืออีวันมือเหลือวะ
เปื่อยแล้ววุบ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 แล้วนะคะ
ที่สาม
มือพักที่สาม
เชิญนะเอาแต่เราใส่โควต้าเท่ารถ